สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ จ้ามื้อนี้บ่ได้มากินโชว์เด้อจ้านัดพอแต่เลิกงานมาเมื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งผมหงอก <laughs> มันได้ย้อมมันมีเวลาอยู่จ้ะงานก็หลายจ้ะแทบแยกร่างเลยจ้ะอยู่หม้องเฮ็ดงานนะคะตอนนี้เพราะเขาเปลี่ยนอ่าบริษัทอื่นเป็นอ่าเปลี่ยนเจ้าของบริษัทน่ะค่ะอ่าเขาขายให้อีกบริษัทหนึ่งนะคะแต่ว่าพนักงานก็ยังอยู่คือเก่าทุกคนก็ยังเฮ็ดงานคือเก่าล่ะจ้ะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนอ่าเจ้าของอ่าบริษัทจ้าก็เลยเมื่อยแหน่นะคะช่วงนี้คือแบบว่ามันหลายๆอย่างนะคะก็เลยเพลียแล้วก็มีเรื่องหงุดหงิดหัวใจนะคะหงุดหงิดใจก็เลยอยากจะมาระบายนะคะระบายใน YouTube นะคะก็เรื่องมันมีอยู่ว่านะคะนัทน่ะเป็นคนมักร้องเพลงนัทก็เลยแต่งเพลงให้เจ้าของเป็นเพลงแบบลูกทุ่งนะคะลูกทุ่งอินดี้ประมาณนี้ลูกทุ่งหมอลำประมาณเนี้ยค่ะแต่งเพลงให้เจ้าของเสร็จแล้วนะคะก็มี เอฟ ซี พี่ๆที่เพิ่นติดตามกันมาค่ะใน Facebook เพิ่นก็เลยมักเพิ่นก็เลยได้ฟังเพลงของนัทเพิ่นก็เลยว่าอ่าเพลงเพราะแล้วก็เพลงม่วนน่ะค่ะแล้วก็ความหมายดีเพิ่นก็เลยอยากให้นัทเนี่ยแต่งเพลงให้เพิ่นซึ่งเพิ่นก็บอกเล่าเกี่ยวกับชีวิตของเพิ่นเนาะค่ะว่าให้นัทแต่งเพลงให้เข้ากับชีวิตของเพิ่นเพลงหมอลำแบบโจ๊ะๆนะคะนัทก็เลยแต่งให้เพิ่นก็ทีนี้พอแต่นัทแต่งให้เพิ่นแล้วนัทก็เลยบอกเพิ่นว่านัทก็เลยร้องไกด์ให้ฟังเสียงสดนะคะร้องสดบัดนี้นัทก็เลยบอกเพิ่นว่าพี่จะให้นัทใส่ดนตรีหรือว่าพี่จะใส่ดนตรีเองเพิ่นก็เลยบอกว่าให้นัทจัดการให้เรื่องดนตรีให้นัทใส่ดนตรีให้นัทก็เลยบอกอ่าพี่ เอฟ ซี ท่านนี้ว่าให้พี่น่ะร้องเสียงสดอัดคลิปร้องเสียงสดแล้วนัทจะส่งไปให้อาจารย์เรียบเรียงดนตรีให้นัทก็เลยว่าจั่งซี้พี่เพิ่นเลยว่าโอ้บ่เป็นหยังเพิ่นว่าจั่งซี้ให้นัทนั่นล่ะเอาเสียงของนัทเลยเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นคาเลี้ยงหลานน่ะค่ะก็เลยอยากให้นัทเนี่ยเอาเสียงของนัทเนี่ยให้อาจารย์เรียบเรียงดนตรีให้พอแต่นัทนัทก็เลยแบบว่าคือนัทบอกให้เพิ่นเฮ็ดเพราะหยังเพราะว่ามันเป็นเสียงของเพิ่นมันจะได้แบบว่าเรียบเรียงดนตรีถูกน่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเจ้าของร้องเนาะค่ะแต่ว่านัทเป็นคนแต่งร้องไกด์ก็จริงอยู่แต่ว่าเอาเสียงเพิ่นจะดีที่สุดแต่เพิ่นผัดบ่เฮ็ดตามที่นัทบอกเนาะจ้ะเพิ่นผัดบอกนัทเนี่ยให้เอาเสียงนัทนัทก็เลยได้เอาเสียงนัทเนี่ยไปให้อาจารย์ส่งไปให้อาจารย์อาจารย์เรียบเรียงเสียงให้บัดนี้พอแต่เรียบเรียงเสียงเสร็จดนตรีได้เรียบร้อยแล้วนัทส่งไปให้พี่เพิ่นร้องเพิ่นก็เลยตอบกลับมาว่าดนตรีน่ะเพิ่นร้องบ่ได้เลยขึ้นต้นแทบบ่ได้เพราะว่าเสียงนัทมันต่ำกว่าเสียงเพิ่นก็เลยบอกพี่เพิ่นว่าก็นั่นแหละว่าเป็นหยังนัทถึงได้ถามพี่บอกพี่ว่าให้อัดคลิปวิดีโอเอาเสียงพี่ส่งไปให้อาจารย์จะได้อ่าเฮ็ดดนตรีให้ถูกต้องแต่เลาผัดบ่เฮ็ดตามที่นัทบอกแล้วนัทก็บอกหลายครั้งเพิ่นก็บ่เฮ็ดตามเนาะจ้ะเพิ่นก็บอกให้แต่นัทเนี่ยเอาเสียงของนัทเนี่ยไปให้อาจารย์นั่นล่ะค่ะก็เลยมีปัญหาในจุดนี้บัดทีนี้ก็เลยแก้ไขดนตรีใหม่พอแต่แก้ไขดนตรีใหม่อาจารย์เรียบเรียงเพลงเลยบอกว่าต้องมีค่าใช้จ่ายนะต้องจ่ายเพิ่มค่าอุปกรณ์สักอย่างนี่ล่ะค่ะนัทก็เลยบอกไปบัดนี้เพิ่นก็เลยเอ่อ อ่า โอนเงินให้อาจารย์จ่ายเพิ่มนะคะ บัดนี้แต่ว่าค่าดนตรีต่างหาก ค่าดน โอนเงินไปให้ อ่า ค่าอุปกรณ์ ค่าเปลี่ยนอุปกรณ์น่ะจ้ะ นั่นล่ะค่ะ อาจารย์เพิ่นขอค่าอุปกรณ์นิดหน่อยน่ะค่ะ ก็เลยโอนไปให้ บัดนี้นัทก็เลยบอกว่าพี่ พี่อัดคลิปเสียงสด พี่ร้องสดอัดคลิปแล้วส่งไปให้อาจารย์เองเด้อ นัทบ่เกี่ยว นัทบ่ขอยุ่งเกี่ยวในจุดนี้ คือแบบว่าให้พี่เฮ็ดเอาเองเลย เพราะว่านัทจัดการให้พี่แล้ว พี่ร้องบ่ได้ แล้วนัทก็เคยบอกพี่ไปแล้ว ก็เลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ หลังจากนั้นนัทก็เลยปล่อยให้เลาแบบจัดการเองเลย หลังจากนั้นนัทก็เลยบอกพี่ บอกพี่ เอฟ ซี ว่าพี่ร้องให้นัทฟังแหน่เด้อว่า เอฟ ซี นัทก็รอฟังเสียงพี่อยู่ นัทก็อยากรู้ว่าเออเพลงที่นัทแต่งให้พี่น่ะ พี่ร้องไปแล้วมันจะเป็นจั่งใดจั่งใด นัทก็รอฟังพี่ร้องเข้าดนตรีนำ ร้องใส่ดนตรีนำ บัดทีนี้เลาก็มีแต่ร้องสดให้ฟัง บ่เคยแบบว่าร้องใส่ดนตรีให้ฟังเลย นัทก็บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้น นัทก็บ่ได้ถามอาจารย์เรียบเรียงดนตรี บ่รู้ว่าเลาเฮ็ดได้หรือเฮ็ดบ่ได้จั่งซี้น่ะค่ะ บ่รู้ว่าเป็นจั่งใด พี่เลาก็บ่ร้องให้เข้าดนตรีให้ฟังจักเทื่อ นัทก็พยายามบอกเลาว่า เออ พี่ร้องใส่ดนตรีให้ฟังแหน่ว่าทาง เอฟ ซี อ่า เพิ่นก็อยากฟังเนาะ เพราะว่านัทก็แต่งเพลงขาย นัทก็อยากแบบว่าเอามาแบบโปรโมต อ่า มาแบบว่าไกด์เพลงให้เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ได้ฟังกันน่ะค่ะว่า เออ ผลงานที่นัทแต่งให้พี่คนนี้เป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้น่ะค่ะ เลาก็บ่ร้องใส่ดนตรีให้นัทฟังจักเทื่อนะคะ บอกหลายครั้งเลาก็ร้องสดอย่างเดียว แล้วก็ร้องบ่เต็มเพลงนำ เลาก็ร้องแบบแค่แบบนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะ เลาก็คายากหลานนำนะ เรื่องของเรื่องน่ะค่ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะ บัดทีนี้หลังจากนั้นปุ๊บ สักพักนัทก็แต่งเพลงใหม่อีก เป็นเพลงแนวแนวหมอลำน่ะค่ะ เลาก็สนใจอีก เลาก็ติดต่อนัทมาว่านัท อ่า นะ อั่น พี่ขอเพลงนี้ว่าซั้นน่ะ พี่ขอซื้อเพลงนี้ นัทก็เลยขายให้เลาเพลงนี้ไปนะคะ เพลงที่สองนะคะ อ่า บัดนี้นัทก็เลยบอกว่าพี่ไปจัดการเรื่องดนตรีเอาเองเด้อ จะได้เข้ากับเสียงพี่ เพราะว่าถ้านัทร้องเดี๋ยวจะมีปัญหาอีก นัทก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเลา เลาก็บ่เห็นร้องในคลิปในหยัง บ่เห็นเลาร้องเลาหยังอะค่ะ บัดทีนี้ส่วนเรื่องจ่ายเงินตั้งแต่เพลงแรกเนาะค่ะ ถึงเวลาจ่ายเงินปุ๊บวันที่หนึ่งเลาก็บ่ทันจ่าย นัทก็ต้องแบบว่าแชตไปหาเลาน่ะค่ะว่าพี่วันที่หนึ่งอะเด้อจ้ะ อ่า พี่โอนเงินเข้าบัญชีพ่อนัท ตอนแรกนัทจะให้เลาแบบโอนเข้าแบบว่าใช้แอปแบบ PayPal นะคะ แบบเฮ็ดธุรกิจแบบเนี้ยค่ะ PayPal แบบว่ามันถึงเข้าบัญชีนัทได้อะค่ะ แต่ถ้าเข้าบัญชีแบบนัท นัทก็ต้องปลอดภัยของนัทคือกัน เพราะว่ามันอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ เดี๋ยวโดนหักโดนหยังซี้น่ะค่ะ นัทก็เลยใช้ของ อ่า แอป Pay PayPal น่ะค่ะ ให้เพิ่นส่งทางนี้ นัทก็เลยถามเพิ่นว่ามีแอป PayPal บ่ เลาก็เลยว่าบ่ เลาบ่มี เลามีแต่แอปธนาคารอย่างเดียว อ่า นัทก็เลยตัดปัญหาไปในเมื่อแบบโอนมาให้นัทเมืองนอกบ่ได้ PayPal บ่ได้ นัทก็เลยแบบว่าเอาจั่งซี้เงินที่นัทแต่งเพลงเนี่ย นัทจะให้พ่อใช้ เงินที่นัทแต่งเพลงได้คือนัทให้พ่อใช้ นัทบ่ได้เอาเข้ากระเป๋านัทเลย และนัทบ่ได้บอกให้พ่อเก็บไว้ให้นัทพร้อม นัทให้พ่อนัทใช้ไว้ใช้จ่ายซื้อกับข้าวกับน้ำประมาณเนี้ยค่ะ นั่นล่ะจ้ะ นัทก็เลยบอกเลาว่าให้โอนเงินเข้าบัญชีพ่อนัทเลยประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เลาก็เงียบไปนะคะ เงียบไป แล้วสักพักเลาก็ เออ เลาก็โอนให้อันเพลงแรกนะคะ เลาก็โอนให้อยู่แต่โอนให้ช้านะคะ ประมาณเนี้ยค่ะ เลาก็โอนให้อยู่ บัดทีนี้เพลงที่สองก็ตรงกำหนดเลาก็บอกว่าวันที่หนึ่งเด้อเงินออกจั่งค่อยโอนให้ประมาณเนี้ยค่ะ ก็นัดกันนะคะ สัญญากันไว้ นัทก็ได้ทักเลาอีก เลาก็เงียบอีก นัทก็ได้ทักเลาอีกนะคะ รอบสองนะคะ เพลงที่สอง เลาจั่งได้โอนให้นะคะ โอนให้ บัดทีนี้ อ่า เพลงที่สาม เพลงที่สามสักพักเลาก็ทักมา เลาก็อยากได้เพลง เอ่อ จบที่เราเบาที่สุดนี่ล่ะค่ะ นัทก็แต่งให้ พอแต่นัทแต่งให้แล้วนะคะ นัทก็เลยว่ามันยังบ่ทันวันที่หนึ่ง นัทก็ยังบ่ทันส่งไปให้เลานะคะ แต่ว่านัทขอค่ามัดจำ เพราะว่าแต่แรกแรกนัทบ่เคยเก็บค่ามัดจำเลย ทีนี้พักหลังหลังมานัทคิดว่านัทตั้งแต่งเพลงเริ่ม เริ่มได้เริ่มมั่นใจแล้วในการแต่งเพลงแล้วนะคะ นัทก็เลยแบบว่าคิดราคาเพิ่มนะคะ นัทก็คุยกับเลา ตกลงกับเลาแล้ว เลาก็ตกลงกับนัท ตกลงราคานี้ แล้วก็นัทขอค่ามัดจำ แล้วค่ามัดจำนัทบ่ได้คิดครึ่งหนึ่ง นัทคิดนิดหน่อยเองค่ามัดจำนะคะ บัดทีนี้ เอ่อ เฮ็ดให้มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ในการแต่งเพลงแบบว่าขายเพลงน่ะค่ะ นัทก็เลยคิดค่ามัดจำนะคะ ก่อนนัทสิแต่งเพลงว่า เออ พี่คนนี้เพิ่นได้สัญญากับนัทนะว่าจะเอาเพลงของนัท จะให้นัทแต่งเพลงให้ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยคิดค่ามัดจำไปนะคะ บัดทีนี้พอแต่นัทเก็บค่ามัดจำเรียบร้อยแล้ว เลาก็โอนให้พ่อนัทเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ที่เหลือนัทก็เลยบอกว่าที่เหลือเดี๋ยว อ่า เอาไว้สิ้นเดือนวันที่หนึ่งจั่งค่อยจ่ายนัท เงินออกจั่งค่อยจ่ายนัท นัทก็เลยว่าแบบนี้เนาะค่ะ บัดนี้พอแต่นัทแต่งเสร็จแล้ว แต่ง แต่งเสร็จก่อนสิ้นเดือน นัทก็บ่ทันส่งเพลงเนื้อเพลงนี้ให้เลา เพราะนัทคิดว่า เอ๊ย ส่งไปตอนนี้เลาก็ยังบ่ทันจ่ายเงินนัทคือเก่า นัทก็เลยเก็บไว้ บัดนี้นัทก็เลยเขียนแต่เนื้อเพลงไว้ก่อน พอวันที่หนึ่งปุ๊บ นัทก็เลยส่งเนื้อเพลงน่ะ ที่นัทเขียนไว้อะ นัทก็ส่งไปให้เลา บัดนี้เลาก็เลยตอบกลับนัทมาว่า อ่า คล้ายคล้ายกับว่าเลายังบ่ทันมีจ่าย เพราะว่าเลามี อ่า เรื่องจำเป็นที่ต้องใช้ตรงกันพอดีกับวันที่หนึ่งน่ะค่ะ มันก็เลยบ่ทันมีเงินจ่ายนัท เลาก็เลยว่าขอเลื่อนเป็นวันที่สิบได้ไหม ประมาณนี้น่ะค่ะ นัทก็เลยเห็นว่า เออ เลาก็อาจจะมีแบบว่าเรื่องจำเป็นต้องใช้เงิน นัทก็เลยโอเค เพราะว่า เอฟ ซี ท่านนี้นัทก็รู้จักเพิ่นโดน แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าโดนแรง ก็บ่เคยรู้จักแบบโตต่อโตเห็นหน้ากัน แต่ว่าเห็นแบบกันใน Facebook ประมาณนี้ ติดตามกันประมาณนี้ นัทก็เลย เออ โอเค นัทเข้าใจเนาะค่ะ นัทเข้าใจว่า เออ อ่า ลาวบ่ค่อยมีเงิน เลาก็เลี้ยงหลานนำประมาณนี้น่ะค่ะ แล้วเลาก็มีสิ่งจำเป็น นัทก็เลยเออเข้าใจก็เลยเออผ่อนผันก็เลยเออบ่เป็นหยังวันที่สิบจั่งค่อยจ่ายเนาะค่ะ นัทก็รอ พอถึงวันที่เก้า นัทก็นึกว่าวันที่สิบ นัทลืมมื้อ นัทก็เลยทักเพิ่นไป นัทก็เลยบอกว่าเอ่อวันที่สิบแล้วนะ นี่หมายเลขบัญชีพ่อนัท โอนเข้าบัญชีพ่อนัทเลยเด้อว่าซั้นนะ นัทก็เลยบอกเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะ อ่า นัทย้านพี่ลืมก็เลยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้พอแต่นัทไปเฮ็ดงาน นัทก็เลยเอะใจ นัทเบิ่งวันที่ นัทแบบ report งานน่ะค่ะ record งานน่ะค่ะ อยู่หม้องที่ทำงาน ก็เลยเอ้า นี่มันบ่แม่นวันที่สิบนี่หว่า วันที่เก้า นัทก็เลย เอ้ย นัทก็ทักพี่เพิ่นไปก่อน ก็บ่เป็นหยังดอก เป็นการเตือนเพิ่นนำ เป็นการเตือนเพิ่นนำประมาณนี้อะค่ะ แต่ว่านัทก็ทักแชตไปเดะ นัททักแชตกลับไปว่า พี่ นัทเอ่อลืมมื้อ นัทลืมเบิ่งมื้อ อันที่จริงพี่ต้องจ่ายพรุ่งนี้เด้อวันที่สิบ มื้อนี้วันที่เก้า นัทลืมมื้อน่ะค่ะ นัทก็เลยทักแชตบอกเพิ่นจากความรู้สึกจริงๆของนัท บ่แม่นว่านัทแบบว่าจะไปแบบว่าจะเอาเงินอยากได้เงินประมาณนั้นน่ะค่ะ ซึ่งมันเงินก็บ่ได้หลายมากขนาดนั้นนะคะ บัดทีนี้เอ่อพี่เพิ่นก็ส่งสติกเกอร์หัวใจให้เนาะค่ะ สองสติกเกอร์ บัดทีนี้พอแต่วันที่สิบปุ๊บ นัทก็ไปเฮ็ดงาน นัทก็บ่ได้ทักเพิ่นอิหยัง บ่ได้ว่าพี่ต้องจ่ายอีกเด้อ บ่ได้แบบว่าเคี่ยวขนาดนั้น นัทก็เงียบไป นัทก็สิรอเบิ่งว่าเลาสิโอนมาให้บ่ นัทก็เลยอ่าเลิกงาน เลิกงานปุ๊บ นัทก็เลยทักแชตไปถามพ่อว่าพ่อ พี่เลาได้โอนเงินให้พ่อบ่ ค่าแต่งเพลงที่เหลือนั่นมันก็บ่ได้หลายเดะ เลาได้โอนให้บ่ตามสัญญาว่าเลาเลื่อนจากวันที่หนึ่งมาเป็นวันที่สิบ เลาได้โอนให้บ่ พ่อก็เลยว่าบ่เห็นเดะล่ะ เงียบกริบเลย บ่เห็นโอนหยังมาจักบาทเลยพ่อว่า บัดทีนี้นัทก็เลยเอ่อทักไปว่าพี่ นัทก็เลยว่า นัทก็เลยเขียนหมายเลขบัญชีพ่อนัท นัทก็เลยว่านัทคุยกับพ่อว่าบ่เห็นพี่โอนให้เลยว่าซั้นนะ นี่มันตรงกับวันที่สิบแล้ว คือบ่เห็นโอนให้นัทเลยว่าซั้นนะ พ่อบ่ทันได้เลย ก็ก็เลยอ่าทักมาถามเนาะจ้ะ บัดทีนี้พี่เลาก็เงียบไป บัดทีนี้เลาก็พอแต่นัทออกจากเฟซเลาก็เข้าเฟซประมาณนี้อะค่ะ แล้วเลาก็อ่าส่งมาบอกว่าพี่ไม่ได้ลืมว่าซั้นนะ เพียงแต่ว่าบัญชีเพิ่นมันล็อกหรือจั่งใดนี่ล่ะ มันล็อกเพิ่นว่าจั่งซี้ บัญชีมันล็อกอ่าว่าลูกสาวจะโอนเงินให้มื้อนี้ เห็นสงสัยต้องไปธนาคาร แต่ก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดได้หรือบ่อ่าอาจจะขอ งั้นพี่ขอเลื่อน พี่ขอเลื่อนอีกสามวันว่าซั้นนะ บัดทีนี้มันนัทก็เลยแบบความรู้สึกนัทว่า คือนัทยอมเพิ่นมาสาม สามรอบแล้ว คล้ายๆว่า ทุกครั้งเวลานัทแต่งเพลงเสร็จ นัทให้เพิ่นส่งเนื้อเพลงให้เพิ่นเนี่ย ทุกครั้งเวลาสิจ่ายเงินเนี่ย มันต้องมีปัญหาแบบว่านัทต้อง ต้องเป็นคนแบบทักแชตไปถามเลาน่ะค่ะ ปานว่านัทติดหนี้เลานี่ ความรู้สึกนัทเป็นจั่งซี้อะค่ะ จนนัทอาย ความรู้สึกละอาย ละอายแก่ใจเจ้าของว่านัทถามเอาเงินนำเลาน่ะค่ะพี่น้อง ทั้งๆที่นัทเนี่ยเอ่ สัญสัญญงสัญญาหยังกันเรียบร้อยแล้วอาจจะบ่แม่นสัญญาแบบเขียนด้วยกระดาษแต่ว่าสัญญาจากปากจากการแชตพิมพ์คุยกันน่ะค่ะพี่น้อง นั่นน่ะค่ะคือนัดให้ใจเพิ่นไปนะคะคือเอ่อนัดแบบอนุโลมให้เพิ่นได้ แล้วรอบสุดท้ายนี่นัดบ่เข้าใจว่า มันแม่นอยู่บ่ว่าบัญชีล็อกเนี่ยค่ะนัดนัดบ่บ่ค่อยอยากเชื่อปานใดน่ะค่ะ คือแบบมีหยังก็บอกนัดตรงๆว่าบ่ได้ลืมคือจั่งมันวันที่สิบแล้วคือบ่รีบทักแชตมาหานัดคือจั่งต้องแบบว่ายามค่ำจนจนค่ำยามแลงดึกดื่นแล้วจั่งอ่านัดทักไปจั่งค่อยมาบอกนัดว่าล็อกบัญชีล็อกเอาตั้งแต่กี้แต่วันเบิดมื้อเบิดวันคือจั่งบ่ส่งแชตมาบอกนัดต้องคล้ายๆว่าคนเราถ้าถึงเวลากำหนดแล้วอะ คือบ่มีความแบบตื่นตัวว่าเออ มันอันนัดเราต้องจ่ายเงินไอ้นัดนี่หว่ามื้อนี้ค่าเพลงคือจั่งบ่ตื่นตัวแบบว่าเออทักมาบอกนัดว่าเออบัญชีพี่ล็อกนะพี่ส่งบ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้บ่เห็นทักมาจนยามค่ำยามคืนยามแลงอ่าค่ำอะเดะเพิ่นจั่งทักมาว่าบัญชีล็อกว่าซั้นน่ะ แล้วนัดบ่รู้บ่เห็นนำเนาะนัดสิเชื่อได้จั่งใดแม่นบ่จ๊ะ มันบ่มีหลักฐานนัดก็บ่เชื่อแล้วเพราะว่านัดบ่ได้ใช้ชีวิตนำน่ะจ้ะ นัดก็อยากเชื่อนะแต่ว่าพี่เลาเฮ็ดให้นัดบ่เชื่อใจขาดความเชื่อใจขาดความเชื่อมั่นแล้วนะคะว่าพี่เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เนาะค่ะ แล้ว นัดก็อุตส่าห์เชื่อใจแต่งเพลงให้เลา นัดเลาก็เออซื้อเพลงนำนัดแล้วเพลงที่เลาซื้อไปเลาก็บ่เห็นร้องเลาร้องแค่เพลงเดียวแล้วก็บ่เห็นเลาร้องใส่ดนตรีอิหยังเลยแล้วเพลงที่สองก็บ่เห็นเลาร้องเลย นัดก็ เอะใจอยู่ว่าเอ๊ะหรือว่า ถ้าเลาบ่มีเงินจ่ายนัดเลาคือบ่บอกนัดตรงๆแม่นบ่ล่ะเลาเลื่อนแล้วเลื่อนอีกน่ะค่ะแล้วเลาก็เลามาบอกนัดตอนที่นัดทักแชตไปอีกน่ะค่ะว่า อ่าพี่คือจั่งบ่โอนให้พ่อพ่อเพิ่นว่าบ่เห็นพี่โอนไปเลยเนี่ยค่ะแล้วเลาตอบกลับมาว่าบัญชีล็อกว่าซั้นน่ะบัญชีเลาล็อกว่าซั้นน่ะ หยังคือมาล็อกตอนที่นัด อั่นถามอีกรอบนะคะพี่น้องจ๋า นัดพยายามที่จะเชื่อใจเลาแต่เลาเฮ็ดให้นัดบ่เชื่อใจขาดความเชื่อใจเลาแล้วเฮ็ดให้นัดแบบว่าเสียความรู้สึกในจุดนี้น่ะค่ะ บัดนี้ อ่าเลาคล้ายๆว่านัดสงสัยอะสงสัยว่าเพลงที่เลาซื้อจากนัดเนี่ย เลาเอาไปขายต่อหรือเปล่าแล้วคนที่ซื้อต่อเนี่ยเขาอาจจะบ่ทันมีเงินให้เลาจั่งซี้น่ะค่ะแล้วเลาก็เลยบ่ทันอั่นมีเงินให้นัดประมาณนี้อะค่ะแต่ว่าเรื่องที่เราที่เลาจะไปขายต่ออันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเลาแต่ว่าเลาอะต้องจ่ายเงินนัดซะก่อนก่อนที่จะไปขายต่อขายหยังจั่งซี้น่ะค่ะ คือคือนัดแบบ อันนี้นัดบ่รู้เด้อจ้ะว่าเลาไปขายต่อหรือจั่งใดหรือว่าเลาบ่มีเงินจ่ายนัดเลาก็เลยขอเลื่อน แต่เลาก็น่าจะบอกความจริงกับนัดน่ะค่ะมันมันความรู้สึกคือแบบจั่งใดมันแปลกแปลกมันคือมีแบบจั่งใดมันมันต้องมีอิหยังสักอย่างน่ะค่ะถ้าเลาบ่มีเงินจ่ายนัดเลาก็บอกนัดตรงตรงก็ได้นัดก็รับได้นัดก็เออเลื่อนนัดนัดก็จะเออรอนัดก็จะเข้าใจว่าเออพี่บ่มีเงินนะพี่ยังบ่ทันมีเงินประมาณนั้นประมาณนี้บอกความจริงนี่เลาแบบบอกว่าบัญชีล็อกบัญชีล็อกนี่มันจั่งใดว่าลูกสาวโอนลูกสาวโอนให้บัญชีพ่อนัดก็ได้โอนแทนกันก็ได้ หมายถึงนะว่าถ้าถ้ารับผิดชอบในจุดนี้นะ ให้ลูกสาวโอนเข้าบัญชีพ่อนัทก็ได้ประมาณนี้ นี่ลาวเว้าอ้างว่าลูกสาวโอนเข้าบัญชีลาวว่าบัญชีล็อก นี่ล่ะ มันมันมันมีแนวแบบสงสัยอะค่ะพี่น้องจ๋า มันจั่งใดมันเบิ่งแปลกๆนะคะ ก็เลยความรู้สึกนัทคือ เอ้า เฮาอุตส่าห์เชื่อใจแบบว่าสามรอบมีแต่เฮาเป็นคนทักถามเบิด เวลาจ่ายเงินทุกครั้งมีแต่นัทเป็นฝ่ายแบบถามก่อนตลอด เลาถึงจ่าย เนี่ยค่ะ มันเฮ็ดให้นัทแบบมีความรู้สึกว่าอิหยังนัทปานว่านัทเป็นหนี้เพิ่นปานว่านัทอันนี้เดือดร้อนเงินประมาณนั้นนะคะ นัทก็เลยแบบ แบบเสียความรู้สึกนัทก็เลยยังคิดอยู่ว่าเออถ้าเกิดว่าเพิ่นสิขอซื้อเพลงนัทอีก นัทบ่รู้ว่านัทจะแต่งเพลงให้เพิ่นอีกบ่เนาะค่ะพี่น้องจ๋านัทต้องคิดดีๆแล้วค่ะ เพราะว่า อ่านัทแต่ว่านัทก็ยังเฮ็ดแต่งเพลงขายเด้อจ้ะ แต่งเพลงขายลูกเพลงลูกทุ่งอินดี้ลูกทุ่งหมอลำลูกทุ่งประมาณเนี้ยค่ะ นัทยังแต่งเพลงขายแต่ว่านัทก็บ่รู้ว่านัทจะยังขายให้พี่ท่านนี้บ่อีกอีกต่อไปบ่เนาะจ้ะเพราะว่านัทเสียความรู้สึกขาดความเชื่อมั่นไปนะคะพี่น้องจ๋านัทก็เลยมาระบายนะคะ อาจจะยาวเด้อคลิปต้องขอโทษขออภัยค่ะมื้อนี้นัทมาระบายนัทเมื่อยนัทเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนัทเพลียนัทก็เลยแบบว่าหงุดหงิดใจนะคะโทรไปถามพ่อว่าได้ยังโอนยังก็ยังบ่ทันได้นี่เพิ่นเลื่อนไปอีกสามมื้อขอเวลาอีกสามมื้อถ้าเบิ่งเด้อว่าสามมื้อเพิ่นสิจ่ายนัทบ่ก็มาเบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวนัทจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งเด้อจ้ะก็ต้องขอโทษขออภัยที่มาระบายเด้อจ้ะนัทเมื่อยจากงานหลายค่ะต้องขอโทษขออภัยจ้าก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ฟังนัทจนจบเนาะค่ะที่เบิ่งคลิปนัทจนจบที่ชมโฆษณาให้นัทนำจ้ะขอบคุณทุกการสนับสนุนเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้ะจะได้บ่พลาดทุกคลิปเวลานัทโหลดคลิปลงจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ